สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม Devil May Cry นะครับแล้วก็คลิปในวันนี้เดี๋ยวเรามาฟาร์มการ์ดเวทของนักสืบตำนานกันนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับ คลิปวันนี้ก็ผมจะไปฟาร์มการ์ดเวทนะครับ ซึ่งไอตัวนักสืบตำนานเนี่ยของผมยังเป็นแค่ rank 2S นะครับแล้วก็ตัวอาวุธเนี่ยแค่1ดาวนะครับ ถ้าเกิดได้ อาวุธสัก2ดาวหรือไม่ก็3ดาวเนี่ย เราจะได้อัตรา cri เพิ่มขึ้นอีก10กับ 20% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราได้ ทำอาวุธมากกว่า3ดาวนะครับ ไอ้การ์ดใบที่3เนี่ยจากอัตรา cri เราก็จะไปใช้เป็นเพิ่ม Critical Damage แทนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดตัวละครเป็นระดับ EX เนี่ย ก็สามารถใช้ออฟหลักเป็น Critical Damage เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดใครดาบยังไม่ถึง2ดาวนะครับแค่ดาวเดียวแล้วก็ rank ยังไม่ถึง EX เนี่ยผมก็แนะนำให้ออฟหลักของใบที่3เนี่ยเป็น เพิ่มอัตรา cri แบบนี้จะ work กว่านะครับส่วนเพิ่ม cri damage เราไปเอาที่ออฟหลักนะครับจะเห็นว่าแต่ละใบของผมเนี่ยจะมี cri damage ทุกใบเลยนะครับแล้วก็ใบที่4ใบนี้นะครับก็ผมพยายามหา เพิ่ม damage กายภาพอยู่นะครับเพราะว่าเพิ่ม damage กายภาพเนี่ยมันจะได้ค่ามากกว่าพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ก็ตีไปได้กลมๆก็ 12% นะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็น damage กายภาพมันน่าจะได้สัก 23-24% นะครับ ผมก็จริงๆผมฟาร์มมา ใช้พิซซ่าไปร่วม หลักพันแล้วนะก็ใบที่4ยังไม่ออกนะครับไปออกอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้พิซซ่าเหลืออยู่แค่240นะฮะเดี๋ยวเรามาฟาร์มกันดีกว่า ปกติแล้วเนี่ยผมมีซีรีส์ ฟาร์มการ์ดเวทอยู่นะฮะแต่ไอซีรีส์นั้นเนี่ยผมไปทำของตัวหลอดสายฟ้านะครับ ก็ต้องบอกว่าใครที่เล่นเกมนี้นะครับต้องอดทนในเรื่องการฟาร์มการ์ดเวทนะครับเพราะว่ามัน ทำยากจริงๆนะฮะคือมันดวง มันต้องดีจริงๆนะฮะบางทีเนี่ยเราได้ออฟทอง3อัน แล้วก็ ออฟหลักสวยแต่พอเราไปสุ่มออฟสุดท้ายออฟที่4นะครับออฟรองเนี่ยมันเป็นออฟเขียวเงี้ยก็ไม่อยากใช้นะครับ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่มี ออฟสวยๆสักใบเลยอ่ะมันก็ยังใช้ได้นะครับเหมือนที่ผมบอกคลิปเก่าๆนะครับว่าออฟทอง3ออฟแล้วออฟนมออฟเขียวก็ยังใช้ได้อยู่นะครับใช้ไปก่อน แล้วเราค่อยไป แก้ที่หลังนะฮะเหมือนกับใบที่4ของนักสืบตำนานนะครับที่ ออฟทองไม่ใช่ดิต้องบอกว่าออฟดีๆ3ออฟแล้วส่วนออฟที่4ก็เป็นออฟที่ไม่ดีนะฮะก็เนี่ยค่อยๆแก้กันไปนะครับ ใครดวงดีออกไวก็โชคดีไปนะฮะของผมนี่ หลอดสายฟ้าทำออฟการ์ดเวทมาโหน่าจะ 5-6 เดือนแล้ว ตั้งแต่ตัวหลอดสายฟ้ามาวันแรกจนทุกวันนี้ผมก็ยังทำการ์ดเวทของหลอดสายฟ้ายังไม่เสร็จนะครับ แต่ตอนนี้นักสืบตำนาน มันยังขาดการ์ดอยู่ผมก็เลยมาทำการ์ดของนักสืบตำนานก่อนนะฮะเดี๋ยว พอนักสืบตำนานได้การ์ดใบที่4ที่ผมต้องการเนี่ยก็คือไอออฟหลักเป็น damage กายภาพแล้วก็ถ้าออฟรอง ได้ออฟทอง3อันแค่นี้ผมก็พอแล้วนะฮะ เพราะว่าตัวมันยังเป็นแค่ 2S นะมันยังไม่แรงจัดเท่าไหร่ ก็อยู่ในแค่ว่าใช้ได้นะครับ ยังดีนะฮะที่ฟาร์มการ์ดเวทเนี่ยถ้าเรามีตัวเก่งๆมันก็จะไวนะครับรอบหนึ่งก็ไม่เกิน15วินะฮะ ใบที่3อีกแล้ว Critical Damage โอ้โห ถ้าเกิดมันได้ใบที่3ผมก็หวังเป็น Critical Damage นะเพราะว่าเผื่อในอนาคตผมกดตัวเพิ่ม หรือว่ากดดาบเพิ่มก็จะได้ใช้เป็น Critical Damage แทนเพิ่มอัตราครินะฮะ มันจะมีอยู่ด่านหนึ่งนะครับถ้าเกิดสุ่มมาแล้วเนี่ยผมใช้เวลา น้อยสุด4วินาทีต่อด่านนั้นนะฮะเป็นผมชอบด่านนั้นมากเพราะมันใช้เวลาแป๊บเดียว โอ้ทำไมวันนี้ปิงขึ้นขึ้นลงลง ปกติเชื่อม Wi-Fi แล้วปิงจะไม่ค่อยขึ้นแดงนะครับวันนี้มีขึ้นแดงด้วย ผมไปที่3อีกแล้ว Critical Damage โอ้โห อันนี้คือถ้าเกิดออกออฟทอง3อันแล้วออฟหลักเป็นค่าป้องกันนี่คือแบบโอ้เสียดายเลยนะฮะทิ้ง เดี๋ยวหลังจากที่ฟาร์มการ์ดเวทเสร็จแล้วนะครับก็ไปต่อกันที่ co-op นะฮะ มีหลังไมค์นะครับอยากเห็นผมเอาตัวนักสืบตำนาน 2S ไปลง co-op แบบ Head to Head นะครับก็เดี๋ยวจะสุ่มห้อง1ตาละกันนะครับ ขอมาก็จัดให้นะฮะ แล้วก็ วางแผนการกดตัวของผมเนี่ยจริงๆผมอยากได้เวอร์จิลน้ำแข็งนะครับก็คือตัวในอนาคตนะฮะแต่ว่า ก็โดนปั่นตะบะแตกมากดนักสืบตำนานไปเรียบร้อยแล้ว สงสัยตัวเวอร์จิลใหม่ก็ต้องรอ rerun นะฮะผมถึงจะมีเพชรไปกดแบบเยอะๆนะฮะ จะได้อะไรรอบนี้ โอ้โหการ์ดไฟอีกแล้ว แล้วก็ทีมไฟผมก็ยังไม่มีตัว damage หลักนะ damage ในทีมไฟผมมีแค่กำปั้นไถ่บาปนะฮะ แต่ออฟการ์ดเวทของทีมไฟก็สวยอยู่นะฮะ นี่ ไถไป ไถรัวๆนะฮะไถแบบไม่มีอะไรมาขวางกั้น ผมชอบหลอดสายฟ้าตรงที่ว่ามันเคลียร์มอนเคลียร์อะไรได้เร็วนะทำให้เราไม่เสียเวลาเยอะนะครับ ถึงแม้ว่ารูปแบบการเล่นจะไม่ค่อยมีอะไรมากมายเหมือนกับเวอร์จิลมิตินะฮะ มีแค่ไถ skill ไปไถ skill มาแล้วก็กด ulti เปลี่ยนตัวแค่นั้นนะฮะ พูดถึงเวอร์จิลผู้ข้ามมิติแล้วจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ที่เอา ID น้องมาเล่นนะครับผมก็รู้สึกว่าอยากทำเวอร์จิลมิติ EX เพิ่มเลยนะฮะ คือพอเป็นระดับ EX แล้วเล่นมันมากเวอร์จิลผู้ข้ามมิตินะฮะ รู้สึกเสียดายนะครับตอนที่ผมเริ่มเล่นเกมนี้ใหม่ๆน่าจะฝึกเวอร์จิลผู้ข้ามมิติให้แบบช่ำๆก่อนนะฮะแบบไม่ปล่อยโอ้โหใบที่4เป็น SP อีก4ตานะครับมาอีก4ตาสุดท้ายสำหรับการฟาร์มการ์ดเวทนะครับ รอบนี้ถือว่า ยังไม่ได้การ์ดดีๆนะฮะ ถึงแม้ว่าออฟรองจะมีออฟทอง 2-3 ออฟนะฮะแต่ว่า2ออฟสิแต่ว่าออฟหลักคือไม่มีอันที่แบบเราจะได้ใช้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นธาตุกายภาพหรือว่าธาตุไฟนะฮะไม่ออกเลย ไม่ <laughs> ตอนนี้อยู่ในห้องแอร์นะครับมือก็จะแข็งๆหน่อยนะฮะบางทีกดไม่ไปนะฮะ แอร์เย็นด้วย อ๋อแล้วก็อีกอย่างที่ลืมบอกไปนะฮะ โอ้โหป้องกันอีกแล้ว ช่วงนี้เกมเครื่องบินผมมีอีเวนต์ฟาร์มแต้มยาวๆนะครับผมก็เลยไม่ <laughs> เลยต้องไปฟาร์มแต้มก่อนนะฮะแล้วไม่ค่อยได้เล่น Devil May Cry นะครับ เกมเครื่องบินมีอีเวนต์ถึง สิ้นเดือนนี้นะครับฟาร์มแต้ม นานๆจะมีสักทีก็ต้องขยันฟาร์มนะฮะ เป็นผู้เล่นงบน้อยก็ต้องขยันฟาร์มนะครับ Devil May Cry ก็เช่นกันนะครับ โอ้โหอันนี้เกือบสวยนะฮะเนี่ยอัตราคีกับ cri damage เสียดายที่ออฟหลักเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะฮะถ้าเกิดเป็นเพิ่มอัตรา cri นะฮะโอ้โหหลอดสายฟ้าตัวนี้น่าจะชอบ แต่ออฟสุดท้ายก็เป็นออฟเขียวด้วย อีก2ตาสุดท้ายนะครับ2ตา แล้วเดี๋ยวเราไปดู co-op กัน เดี๋ยวผมจะสุ่มห้องโดยการจับคู่ เมื่อกี้มีสายเข้านะครับมันก็เลยหยุดอัดหน้าจออัตโนมัตินะฮะ เดี๋ยวเรามาต่อกัน เอ้าโดนเฉย เมื่อกี้มีสะดุดด้วย โอเค จบไปแล้ว ตาสุดท้ายสำหรับฟาร์มการ์ดเวท ไม่ออกดีๆเลยวันนี้ ธาตุไฟ มา 20 พิซซ่าสุดท้ายของวันนี้นะครับ ยังโชคดีนะที่เมื่อหลายวันก่อนเนี่ยผมได้การ์ดกายภาพใบที่3ที่ผมใส่อยู่นะของไอ้นักสืบตำนานเพิ่มอัตราขี่แล้ว ออฟได้ออฟทอง3อันก็วัดดวงมาเลย อัพเลเวลทีเดียว25นะฮะก็ได้ออฟดีๆอยู่ ก็เลยจบนะสำหรับใบที่3นักสืบตำนานในเรื่องเพิ่มอัตราคริ โอ้โหใบที่3อีกแล้ว เสียดายเลยได้เป็น critical damage ด้วย แล้วก็ ออฟลองถ้าเกิดเป็นของ Phantom มันจะเป็น damage กายภาพแล้วก็อัตราคริ แล้วก็อันที่3เป็น ค่าป้องกันก็ไปสุ่มอันที่4เอานะว่าจะได้เพิ่ม critical damage หรือเปล่า น่าเสียดาย สรุปวันนี้รอบนี้ในคลิปนี้เกลือนะฮะเดี๋ยวเราไปดู co-op กันดีกว่า ตามคำขอ แล้วก็ HOH จับคู่ไปเลยนะครับ ถ้าเกิดอีก3คนในทีมอ่ะมันเอาตัวอ่อนๆมาผมคงจะต้องใช้หลอดสายฟ้าแทนนะ กลัวว่า ไม่รู้ว่าจะแบกไหวหรือเปล่านะสำหรับ 2S มันก็ค่อนข้างยากนะถ้าจะไปแบก HOH จริงๆเนี่ยแต่ถ้า DMD อะสบายเลย แต่ถ้าเกิดเป็น HOH ปุ๊บยากอยู่ต้องดูเพื่อนร่วมทีมด้วย โอ้สงสัยไม่มีคนตั้งห้องแน่เลยเงียบกิ๊บ เดี๋ยวรอให้ขึ้นสัก60วิถ้า60วิไม่มีห้องก็อาจจะไปดู DMD แทน โอ้โหสงสัยไม่มีห้องจริงนะเนี่ยก็อย่างว่านะวันนี้วันอาทิตย์แล้วด้วยนะฮะ คนส่วนมากก็น่าจะเล่นเก็บของรางวัลกันครบแล้วนะครับห้องก็จะหายากหน่อยนะฮะ โอเคยกเลิกจับคู่ก่อน ไม่มีจริงๆนะฮะอ่ะลองดู DMD สิโหมีอยู่2คนอ่ะลองจับไปก่อนเพื่อน สงสัยห้องนั้นไม่ได้กดจับคู่นะฮะมันก็เลยไม่ขึ้นนะครับอ้าวผิดอีก กดผิดอีก อ่ะลองดูอันนี้ใหม่สิไม่มีก็คงต้อง DMD จริงๆแล้วมั้งเนี่ยอ้าวไม่มีห้องด้วยน่าจะออกกันไปหมดแล้วนะฮะ โอ้โห ไม่มีจริง ถ้ามีก็มีแค่ SOS นะครับ ไม่มี โอเค งั้นติดไว้ก่อนนะครับสำหรับเอา นักสืบตำนานไปลง ไอเนี่ยลง โคออป <laughs> ติดอยู่ที่ปาก มาเรามาดูการ์ดเวทกันดีกว่าครับว่าที่ผมฟาร์มมาเนี่ยมันได้อะไรดีๆไหมนะฮะก็ดูกันแค่เฉพาะของ ตัวนักสืบตำนานก็พอนะครับ ใบแรก ใบที่2ใบที่3 4 5 6อันนี้ก็พอสวยอยู่นะฮะอัตราคลิกกับฟื้นฟูแต่ว่าฟื้นฟูเริ่มอยู่ที่ 8.4 ถ้าได้ 9.6 จะดีมากเลยนะฮะ แต่ยังไงก็เทียบกับใบที่ใส่อยู่ไม่ได้นะครับใบที่ใส่อยู่คือตอนนี้ perfect แล้วนะฮะ โอ้ จริงๆก็ไม่ถึงกับ perfect นะเพราะว่าออฟรอง ออฟโบนัสของออฟหลักมันยังไม่สวยนะครับ ฟื้นฟู 9.6 damage กายภาพเพิ่มขึ้น 3.2 โอ้โห ฟาร์มมาได้ตั้งเยอะนะครับแต่ว่าใช้ไม่ได้เลย อัตราคิ ป๊าบ เขียวเหนียวซับเพียบเลยนะฮะ โอ้โห แบบที่1ไม่มีใบที่1ไม่มีอะไรที่พอใช้ได้เลยนะสำหรับผมนะ เรามาดูใบที่2กันต่อ ใบที่2ใบแรกนะครับ ใบที่2ใบที่2โอ้โหอันนี้สวยกว่าเยอะ3 4 5 6 7 8 9 10 10 10พอใช้ได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีออฟสวยๆเนี่ยอันนี้ถือว่าพอใช้ได้นะครับก็คือมี โบนัสฟื้นฟูมีอัตราคริแล้วก็มีโจมตีนะครับก็พอใช้ได้อยู่ นี่ใบนี้ใบนี้ใบนี้ ใบนี้ก็ พอใช้ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีการ์ดดีๆนะฮะ เพราะว่ามันมีโบนัสประสิทธิภาพสะสมเลือดไหลนะฮะแล้วก็มีอัตราคริมี damage ทั้งหมด โอ้ damage ทั้งหมดกับ damage กายภาพอันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่ายังไงนักสืบตำนานก็ยังต้องการโบนัสฟื้นฟู mana เหมือนเดิมนะฮะ ทำให้ร่างแยกมันอยู่นานขึ้น cri damage โจมตีเปอร์เซ็นต์ cri damage กับโจมตีเปอร์เซ็นต์ HP ผมว่าอันนี้ก็พอใช้ได้สำหรับคนที่ไม่มีนะพอใช้ได้อยู่ โอ้นี่ไง damage กายภาพ damage ทั้งหมดแล้วก็พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์อันนี้โอเค อ่ะลองมา อัพ5เลเวลกันดีกว่านะครับ ใบที่เดี๋ยวผมใช้ใบที่1กินไปหมดเลย โอ้ยนี่ไงมีใบที่5อยู่ มีตัว5เลเวลอยู่นะฮะ เอาใหม่ ใบที่2ผมไม่รู้ว่าตัวเองทำใบ5เลเวลไว้ ใบนี้ แล้วก็ เลเวล5อันนี้นะฮะ ป้าบโอ้โห HP นะครับแต่ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับสำหรับใบนี้นะครับถ้าคนยังไม่มี ออฟเวท ออฟการ์ดเวทสวยๆใบที่2ถือว่าใบนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับเพราะว่า มันได้ damage 2อันเลยนะก็คือ damage กายภาพกับ damage ทั้งหมดแล้วก็มีพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ก็ช่วยได้เยอะอยู่สำหรับคนที่ยังไม่มี แต่ถ้าเกิดใครมีแล้วก็ทิ้งไปนะฮะ HP ใบนี้ต่อ run กันต่อเลยนะฮะ อัตรา cri โจมตีเปอร์เซ็นต์โจมตีอันนี้ก็พอใช้ได้นะครับใบนี้พอใช้ได้ run กันต่อ run กันต่อ cri damage กับ damage ทั้งหมดไม่เอาดีกว่า cri damage 5.6 6.4 โอ้น้อยอันนี้น้อยอยู่ พลังโจมตี 1.4 ใบที่2มีแค่ใบเดียวนะครับที่ พอใช้ได้นะฮะที่หมายถึงว่าที่แบบน่าเอามาทำต่อนะฮะ แต่ถ้าภาพรวมก็ใบที่2ก็ถือว่า ได้ใบที่น่าทำมาหลายใบอยู่นะครับ ต่อไปที่3เลยนะครับใบที่3เนี่ยแน่นอนว่า เราจะต้องเน้นออฟหลักเป็นอัตรา cri หรือ critical damage อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดออฟหลักเป็นออฟอื่นก็ปล่อยผ่านได้เลยนะฮะ เนี่ยอย่างอันนี้ critical damage แต่โอ้โหแล้วดูออฟรองนะฮะเขียวเหนียวซับ2แล้วก็ออฟฟ้า1ทิ้งแบบ ทิ้งได้โดยที่ไม่ต้องเสียดายเลยนะฮะ ใบที่3เนี่ยผมดูแค่ออฟหลักอย่างเดียวนะผมไม่ได้ดูออฟรองเลยเนี่ยอันนี้คือน่าเสียดายมากนะครับ คือถ้าเกิดเป็นออฟหลักเนี่ยเป็น critical damage เนี่ยแล้วโบนัสมีประสิทธิภาพสะสมเลื่อนไหล10แล้วก็ออฟรอง cri damage อัตรา cri พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์คืออันเนี้ยโอ้โหถ้าเป็น cri damage หรืออัตรา cri คือสวยมาก นี่ฮะก็จะเหมือนกับที่ผมใส่แบบอันนี้อยู่นะฮะ น่าเสียดายจริงๆที่มันเป็น ค่าป้องกันนะฮะ อันนี้ก็พอใช้ได้นะครับ crit damage พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่าลองทำดู อันนี้น่าลองทำ ใบ5เลเวล5เลเวล อ๋อ มันอยู่ใบที่2นี่5เลเวลโอเค เดี๋ยวเผื่อนะครับ เผื่อตัวละครผม โอ้โห เขียวเหนียวซับเรียบร้อย bye bye ฮะ เขียวเหนียวซับ ไป run กันต่อครับ run กันต่อกับใบที่เหลือ ไม่มี โอ้ อันนี้ HP โอ้สองใบสุดท้าย ไม่มีแล้วนะฮะเรามาดูกันต่อใบที่4นะครับใบที่4โอ้ใบที่4น้อยมาก ใบที่4ก็คือ damage กายภาพนะฮะ โจมตีเปอร์เซ็นต์ damage กายภาพ โอ้โหเรียบร้อยครับ รอบนี้ก็ถือว่าเกลือเหมือนเดิมนะครับในการฟาร์มการ์ดเวทนะฮะเดี๋ยวมาดู co-op สักนิดนึงก่อนลาจากกันนะฮะเผื่อจะมีคนตั้งห้อง มีอยู่1คนนะครับ กับอันนี้ไม่มีเลย ลอร์ดซามูเอลที่ผมนึกถึงนักแสดงเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าจะมีคนเข้าเพิ่มไหมนะครับ ถ้ามีคนเข้าเพิ่มก็ดีไป เอาตัวนี้มายืนรอไปก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเรายังไม่กดเตรียมพร้อมนะครับดูอีก2คนก่อนนะว่ามาหรือเปล่านะครับ โอ้โหคนไทยด้วยนะครับ โอ้ยมาละอีก1คนนะครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับ <laughs> จังหวะดีเลย <laughs> เดี๋ยวรออีกคนนึงนะฮะ อีกคนนึงก็น่าจะแรนดอมซะหน่อย โอ้มาแล้วนะครับมาแล้วโอเคสบายฮะ เจ้าของห้องนะครับหลอดซามูเอลเนี่ย เลเวลท้าทาย23น่าจะเท่าผมนะครับก็คือ rank เนี่ยน่าจะ 2S แน่ๆละ แล้วก็มีอาวุธประจำตัวแน่นอนอีกน่าจะ1ดาวแน่ๆอะอย่างน้อยนะอย่างน้อยต้องมี1ดาวแน่ๆนะครับ นี่ ก็โชคดีนะครับที่ได้เจอผู้ติดตาม ของผมนะครับก็ดีใจมากนะครับที่ยังจำกันได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันครับกับเพื่อนๆของพวกเรานะครับ นี่เป็นงานแน่นอนนะฮะเริ่มมาถึงปุ๊บเนี่ย เราช่วยกันสแปมท่าเพื่อเอา stack กันเลยนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ได้เล่น co-op แล้วนะฮะก็ได้เล่นเหมือนเดิมนะครับ โอ้โหเป๊ะฮะ กดพร้อมกันทั้งคู่เลยนะฮะ เป๊ะเวอร์ แต่ของผมเนี่ยดูท่าทางแล้วฟื้นฟู mana ผมจะเยอะกว่าเขานะครับ ผมก็เลยเรียกร่างแยกได้เลย กด combo A ซะหน่อย โอ้ยโดนระเบิดเรียบร้อย ไปหมุน มันดูนัวมากเลย <laughs> มองไม่ออกเลยว่าตัวละครเราทำอะไรอยู่ โอ้ยติดอันนี้พอดีนะลืมดูเฟสเลือดนะครับ โอ้ damage เอาเรื่องอยู่นะครับ ไปลุย ไปแล้วก็ปล่อยร่างแยกเลยนะฮะเนี่ยข้อดีของการที่ฟื้นฟู mana มันเกิน50เนี่ยมันทำให้เราเรียกร่างแยกได้ไวขึ้นนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิด passive เรามัน rank สูงเนี่ย มันก็จะทำให้ตัวนักสืบตำนานเนี่ย damage มันเพิ่มขึ้นจาก passive ที่ rank สูงๆอีกนะฮะ34 36นะอู้ V นี่อ๋อ V สีแดงคือ EX แน่นอนนะฮะ เรียบร้อยฮะ stack เรียบร้อยแล้วไปลุยกันต่อ บอสนกเดี๋ยวจะเก็บท่าหมุนเอาไว้ตอนที่มันล้มนะครับ ตอนแรกก็หมุนไปก่อน โอ้แต่ว่ามีวีมาด้วยนะฮะ อาจจะต้อง รีบปั่น stack แล้ว บอสล้มแล้วล้มแล้วนะฮะ ข้าม phase แน่นอนนะฮะเลือดเนี่ย เอาโอเค ตอนแรกนึกว่าข้าม phase แต่ก็เกือบนะอีกนิดเดียวเอง เรียบร้อยฮะร่วงแล้ว นัวมากมองไม่ออก แต่ถ้ามี V EX มาก็สบายนะเราเล่นง่ายเลยฮะ บอสลงมาแล้วนะเราก็ปั่นต่อเลยนะฮะ รอบนี้เราได้ปั่นรัวเลยนะฮะ เรียบร้อยฮะไปอีกหนึ่งตัว รอบนี้ damage เยอะเพราะว่าโชคดีนะที่ผมได้ปั่นเยอะนะมันก็เลยได้ damage เยอะนะแล้วก็อาจจะติด cri บ่อยด้วย ปั่น stack เรียบร้อย แหมเมื่อกี้มีของ drop อิจฉาเลยนะฮะตัวแดง4ใบ2อัน มี V มาด้วยเดี๋ยวผมจะให้ V เขาไปทางฝั่งเกาะหลอดแล้วเดี๋ยวผมไปฝั่งไอ้นี่แล้วกัน เกาะสแตรกนะฮะ มาเลยร่างแยก ช่วยทำลายเกาะก่อน ไอ้ทีไปแล้วร่างแยกเราโอเคต้องหมุนแล้วนะฮะจำเป็นต้องหมุนนะครับ โอเคร่างแยกมาช่วยฝั่งเราแล้วนะฮะ อ๋อวีมาช่วยเราแล้วนะฮะจริงๆตอนแรกผมกะว่าจะกดท่าหมุนนะแต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องกดแล้วเพราะว่ามีวีมาช่วย โอเค เลเซอร์จะเล็งโอเคเล็งเราพอดีนะฮะ ล้มรอบเดียวน่าจะเอาอยู่นะเนี่ยรอบนี้เนี่ย เพราะ VEX ด้วย แล้วก็เจ้าของห้องก็แรงสูงด้วยนะฮะ ดูจาก damage ตอนแรก น่าจะสูงกว่าผมนิดนึงแน่นอน เรียบร้อยครับ จบกันไปสำหรับ co-op ที่หลังไมค์อยากดูนะครับ โชคดีที่รอบนี้ เจ้าของห้องก็แรงสูงระดับหนึ่ง แล้วก็มี VEX มาช่วยด้วยนะฮะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นกันมากๆเลยนะครับ จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ สร้างความสนุกสนานให้เพื่อนๆนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมถ้าเกิดเพื่อนๆมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ถามไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับด้วยการกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ